ดูด้านหลังครับ ดูด้านหน้าเรามาดูด้านท้ายนิดนึง ว่าเกียร์งัวระบบนี่มันจะอ้วนขนาดไหน ตัวนี้เพิ่งเอาเข้าขุนอยู่ได้แค่สี่เดือนนะ เข้าขุนสี่เดือนต้องรออีก บ่ทันได้พอจำหน่ายฮะรุ่นนี้ เพิ่งขุนได้แค่สี่เดือนเอง รุ่นนี้ต้องขุนครบสิบแปดเดือนครับ อีกสิบสี่เดือนข้างหน้าครับถึงจะออกจำหน่ายได้ อ่าโอเคครับสำหรับรอบนี้ครับ